สวัสดีครับผมมื้อนี้ ไทอีสานสร้างศิลป์ครับมา เพิ่ม ปุ๋ยทางใบให้ต้นเขาครับผม เช่นเก่าเช่นเคยครับผม มื้อนี้สูตร ที่ใส่1ถัง1ถัง20ลิตรนี้ก็มี จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 1.5 ลิตร แล้วก็จะมียูเรียน้ำครับผมยูเรียน้ำอีก ประมาณ1/4ของขวดน้ำตาสิง 1.5 ลิตรครับผม แล้วก็จะมี น้ำส้มควันไม้ครับผมใส่ไหลแมลง นะครับตอนนี้ก็เขาก็รู้สึกว่าได้ผลครับผม บ่มีแมลงบ่มีโรคอิหยังเลยครับเขียวสม่ำเสมอดีครับทุ่งกุลา ของเฮาปีนี้ครับ ฝั่งนี้อาจจะบ่ได้ใส่ครับนี่ ก็จะมีใบเหลือง ใบไม้ แต่ว่าของเฮานี่ครับก็คือ ต้นเฮาได้เพิ่มจุลินทรีย์เรื่อยๆครับผมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ครับ อีกจักน้อยก็ เดือน กลางเดือนนี้ก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่ครับผม ตอนนี้ก็ยังเป็นสูตร 3 in 1 อยู่ครับ แต่น้อยก็จะเปลี่ยนสูตรใหม่เป็นเพิ่มฮอร์โมนครับผม ฮอร์โมนไข่ น้ำหมัก จุลินทรีย์บวกฮอร์โมนไข่ครับต่อไปนี่ แหนแดงก็เกิดครับแหนแดงก็เกิดเองตามธรรมชาติเลยครับพี่น้องนี่ ก้มลงก็บ่ได้หลายหนักครับพี่น้อง หนักเดี๋ยวพุ่นแหนแดงเต็มเลยครับในไหนานี่มีแหนแดงแผ่ข้าวเดียวเลยหน้าดำครับ อ่อนซ้อนเข่าหน้าดำครับพี่น้อง เห็นระหว่างหน้าดำกับหน้าวานครับนี่มันก็สิประมาณนี้ครับหน้าวานก็จะมีหญ้า มีโรคเข่า แต่ว่าหน้าดำมันแข็งแรงครับพี่น้อง ปุ๋ยเขาก็ ใส่ไข่หน่วยเดียว ใส่ผงชูรสใส่ น้ำปลาอย่างละช้อนครับหมักไว้นี่ใส่ประหยัดต้นทุน มันกับพี่น้องแหนแดง แหนแดงธรรมชาติครับเต็มเลย ให้อาหารปลาให้ปุ๋ยให้นา เฮาก็เริ่มเฮ็ดอินทรีย์ ทำนาจริงเป็นจริงเป็นจังครับ หาอะไรเนี่ยอย่างให้ปุ๋ย แหนแดงบ่ต้องเพาะยากครับนี่ตอนนี้ เต็มไหนาเลยนี่พี่น้องโอ้ยมีแต่แนวเดียวเลยครับ มึงพี่น้อง แหนแดงโดยที่บ่ต้อง เลี้ยงบ่ต้องเพาะยากครับ แหนแดงในนาเขา ทำสมคนใหม่ไล่แมลงยำ แรงๆครับผม ทำนาอินทรีย์ ลดต้นทุน ทำนาให้ง่ายปลอดภัยต่อผู้ทำ ต่อผู้บริโภคครับผม หาไรก็สิเสียอยู่ประมาณ3ถังครับ ช่วงนี้น้ำมันหลาย ผสมฉีดผสมฉีดเลยครับ เอาน้ำจากไหนานี่แหละครับผสมเลย คันถ้าเฮ็ดได้ทุกอาทิตย์ยิ่งจะดีครับ ฉีดได้ทุกอาทิตย์ มีเวลาเบิ่งข้าวพี่น้องโอ้อ่อนซ้อน เพิ่งได้เฮ็ดนาดำรู้สึกเลย ปีต่อๆไปก็สิเป็นนาดำนี่แหละครับพี่น้อง อย่างเร็วเนี่ยอย่างน้อยครับ หนักมันไกล น่าจะยาว เครื่องฉีดผมก็ใส่เครื่องน้อยครับ ชาร์จไฟฟ้า800-900 บาท ก็ได้ใส่ ถังพ่นยาใหญ่ยาก แต่จะมีรอบต่อไปก็สิย่างลงกลางไร่นา เน้นไร่นี่ครับเพราะว่าไร่นี่เขา เริ่ม แตกกอเต็มละสม่ำเสมอ แล้วสิให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม นับกอเขา นาอินทรีย์เฮา แต่ก่อนเนี่ยสิเป็น กระด้างกระดาครับ ห่างๆว่ามันเขาบ่สมบูรณ์พุ่นละ พอฉีดสูตรนี้เข้าไป 3-4 เทื่อ มึงครับพี่น้องอย่างที่เห็นนี่ล่ะ แน่นเลยครับผมเขา ถือกินน้ำส้มควันไม้ครับไล่แมลง ตอนนี้ก็สิย่างแต่น้ำขางกันแท้ก่อน โอ้แมงเต็มหัวเลยไล่แมลงจากไหนา มาขึ้นคนแล้วครับอันนี้ มึงแหนแดงนี่มีทุกระยะครับเต็มเลย สีย้อนกลับครับ ต่ำๆแหนกหน่อยครับลมอวย มึงพี่น้องโอ้ ผ้ามือ แหนแดง แบบว่าได้เลี้ยงครับมึงโอ้โห มีแต่แนวเดียวเลยครับพี่น้อง แหนแดงธรรมชาติครับ เต็มเลย แหนแดงในหน้าเขา ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสคนก็กำลัง เลี้ยงแหนแดงหลาย นี่บ่ได้เลี้ยงยากครับนี่ให้หน้าให้นี่ มีแต่แหนแดงเลย มึงครับพี่น้อง <laughs> สู่มึงถึงความอุดมสมบูรณ์ครับผม แหนแดง มึงนับมึงกอเขาครับไหนๆก็ได้กลมแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21โอ้ประมาณ25 ถึง 30ครับผมเข้าๆก้มโดนไม่ได้ครับปวดหลัง พี่น้อง ง่ายๆเฮ็ดหน้าครับผม ได้ผลทองที่ พี่น้องเห็นนี่แหละครับผมแดดลมลมตก กล้องอาจจะส่ายไปส่ายมาอย่างหน่อย ครับผมก็สิถ่ายให้พี่น้องมึงซ้ำนี้ครับมื้อนี้ มันก่อเขางามๆนับให้มึงละ เกือบ30ครับพี่น้องก็สิได้เร่งมือก่อนมืดฟ้า มืดฝนมาแล้วครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ